สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง สิเช็ดโตให้อาตี้น้อย ให้เซาไข้ไวๆ เช็ดน้ำอุ่นก่อนเนาะลูกเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเช็ดโตให้น้องก่อน ดีใจ ดีใจ ดีใจได้เห็นเบอร์โทร เบอร์อ้ายโทรมาหน้าจอน้อง ตอนประมาณตี 2 อีแม่เช็ดโตให้ดอก หมอมักน้ำอยู่แล้ว ผัดบ่ได้อาบน้ำ มักน้ำผัดบ่ได้อาบนะลูก เช็ดโตเอา เออ เซาไข้จั่งอาบ เซาไข้จั่งอาบน้ำ เช็ดโตเอาก่อน เอาเนาะ เช็ดน้ำอุ่นๆก่อน เอาลูกเนาะ เช็ดน้ำอุ่นๆก่อน โอ๊ย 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 เช็ดน้ำอุ่นๆก่อน เบิ่งลูกในคอจัน หันหลังมา หันหลังมา หันหลังมาลูก อะตึ๊ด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  อะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เรียบร้อยครับ ส่วนบนเรียบร้อยครับ ส่วนล่างครับ ส่วนล่างครับผม ส่วนล่างครับผม มาลูกเบิ้ง โอ้ย มือจัน แบะออกลูก แบะออก แบะออกก่อน เฮ้ย ยิ้มเร็ว ยิ้มเร็ว ข้าวเช้าแล้วนะลูกนะ ข้าวเช้าแล้วเด้อป้าลุงเอ้ย ข้าวคนหูเช้าแล้วเด้อ ข้าวคนหูเช้าแล้วเด้อป้าลุงเอ้ย เช้าแล้วเด้อ อะชึบชึบอะเช็ดหัวนะลูก เช็ดหัวนะ อะชึงชึง อะชึงอะชึง อะตบมือไล่กะตบมือไล่ไปพายน้ำอ้อย น้ำอ้อยใหญ่ข้ามเขาตรงกินกะเลียเลือกกะเลียเลือกนานเข้าเร็วอันนุ่งเสื้อลูกบัดนี้ นุ่งเสื้อ นุ่งเสื้อลูกเนาะ นุ่งเสื้อ ไอ้ อันนุ่งเสื้อโต๊ะเก่านี่แล้วอีเมฮะกระชัยหายมือเท่านี้ บังลูก ตึง ตึงตึง จิ๊บจับ อะจิ๊บจับ จึกชัก ชึกชัก ชึกชัก เรียบร้อย ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเด้อเรียบร้อยเบิ่งลูก เช็ดขึ้น หูคมค้นเปิด ไข่กระช่วงวะช่วงวะช่วงวะ กระช่วงวะช่วงวะช่วงวะ ช่วงวะ ช่วงวะอ่ะปกไว้เลย อ่ะปกไว้ ปกไว้ปกไว้ปกไว้เด้อเด้อ เท้าเช้าเด้อ เท้าเช้าจะเด้อ ทิ้งทิ้งกิ๊กะ ไอ้กิ๊กะ ไอ้กิ๊กะ กิ๊กะ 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 เจ็บขี้หูขี้ตายับเหงือกยับยาง เอ้ย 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 เอ้ยคนหู อีแม่ใหญ่โทรมาบักคำคือบ่เว้านำ บ่ลูก อีแม่ใหญ่โทรมาบักเฒ่าคือบ่เว้านำ คือนางเฮ็ดหน้าบูดเฉยอยู่ คือนางเฮ็ดหน้าบูดเฉยอยู่ วะ เฮ้ เฮ้ ว้า ว่าลูกเอ้ย ว้า เฮ้ บาทหนึ่งนะ มีแห้งแล้ว มีแห้งแล้ว ว่าวได้แล้ว คนหู พี่ลูก ว่าวได้แล้ว คนหูนี่นะ อ่ะตบมือตบมือเก่ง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 อะเดียดูแบบ อะเก่ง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 อะเดียดูแบบอะเก่ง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 ตบมือชมเชยตบมือชมเชย อะไร อะไรได้ กระเป๋ามือไล่กระไปพายน้ำอ้อยน้ำอ้อยย่อยข้ามเขาเติมกินอะเดียเรือกกระเดียเรือก ตบมือชมเชยเก่ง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  เก่ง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  เก่ง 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 เก่งแฮง คนฮู้เก่งแฮง โดย เก่งแฮง โดย โดย แทนเอ้ย มาหาไอ้ตี้แหน่เด้อแทน แทนน้อยเอ้ย แทนขี้ดื้อเอ้ย มาเล่นนำตี้เด้อ เกี่ยวข้าวแล้วละบ่ บ่ลูก ไอ้แทนโทรมาเมื่อคืนนี้ ไอ้แทนว่าแนวใด อ่ะ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย สบายโตแล้วลูก สบายโตแล้ว ค่ำจักหน่อยก็เช็ดอีกเนาะลูกเนาะ ค่ำจักหน่อยก็เช็ดโตอีก ให้มันสบายโต บ่ฟ้าวอาบน้ำ เซาไข้คักๆ จั่งอาบ มีแต่เช็ดเอาเนาะลูกเนาะ เนาะ แก้มบ่โต้นแล้ว บ่สบายสองมื้อ แก้มบ่โต้นแล้ว คนน้อยนี่นะ แก้มบ่โต้นแล้ว ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆ ท่าน ที่คอยเป็นห่วงเป็นใย พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สบายดี บ๊ายบาย ฮึบค่ะ ฮึบค่ะ